บ้านจุ๋ม อุทุมพร ลุ้นคืนดีเทียรี่ ไร้เงาหมอฝรั่งลั่นออกสื่อขอคืนดีพ่อของลูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่มากความสามารถ สวยอมตะไม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยยังสวยไม่ส่าง สำหรับจุ๋ม อุทุมพร ศิลาพันธ์ นักแสดงชาวไทยปัจจุบันยังคงรับงานแสดงละครอย่างต่อเนื่อง โดยรับบทคุณแม่เป็นส่วนใหญ่ และหากทุกคนจำได้จะทราบว่าอดีตสามีของสาวจุ๋มนั้น คือนักร้องศิลปินชื่อดังอย่างเทียรี่ เมฆวัฒนา ซึ่งครั้งหนึ่งทั้งคู่นั้นได้เคยแต่งงานกันและอยู่กินกันมานับ10 ปี จนมีลูกด้วยกันทั้งสิ้น2คน ก็คือเจนแมคคลาลูกสาวและเจสซี่เมฆลูกชาย แต่ทั้งคู่นั้นก็ต้องปิดฉากชีวิตลง และได้เลิกลากันไปเมื่อต้นปี 2545 โดยเทียรี่เป็นฝ่ายขอเลิกเอง โดยอ้างว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวเพียงพอ และก่อนหน้านี้หลายคนอาจทราบข่าวว่า จุ๋ม อุทุมพรนั้นได้ออกมาเปิดใจถึงชีวิตของลูกสาวลูกชาย วันนี้ที่โตแล้วว่าพร้อมบอกว่าวันนี้ก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่งงานอยู่ด้วยกันมาประมาณ 15 ปี ทำไมถึงเลิกกัน ยอมรับว่าบางครั้งการตัดสินใจอะไรมันก็ผิดพลาดได้ในชีวิต บางทีเรากำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็เลือกงานมากกว่าเรื่องครอบครัว เราเกิดความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นในขณะหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าเราอยากจะตะเกียกตะกายเพื่อให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาก ไม่หันกลับมาดูอีกคนหนึ่ง เมื่อมีความไขว่คว้าหาความสำเร็จแบบไม่มีที่สิ้นสุด มันอยากได้มากขึ้นมากกว่า ตรงนั้นก็สำเร็จตรงนี้ก็ดี เห็นสตางค์สนุกด้วย ตัวแทบไม่อยู่เมืองไทยเลย ต้องยกเลิกการทำรายการอาหารไป และเข้าไปทำเกี่ยวกับการศึกษาแบบเต็มตัว โดยไม่ได้หันกลับไปดูเขา ทุกวันนี้ยังคุยกับคุณเทียรี่ว่าวันหนึ่งเขาแก่ตัวไปไม่สบาย ไม่มีคนดูแล เรายินดีที่จะไปดูแลเขา เพราะคิดแล้วว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่เจอมา ปัจจุบันเรารู้สึกว่าไม่ใช่ ถ้าเลือกได้จะเลือกทั้งสองอย่าง จะประคับประคอง ยอมรับว่าเมื่อก่อนเป็นผู้หญิงที่นึกถึงแต่ตัวเอง ปัจจุบันนี้ก็กลับมาแก้ตัว หันมาดูแลใส่ใจเป็นเพื่อนกับคู่ครองคนเก่าของเรา คุยกันได้ทุกเรื่อง เป็นเพื่อนสนิทสำหรับผู้หญิงเก่งหลายๆคน ถ้าเรารู้จักปล่อยวาง ไม่ต้องไปคว้ามันทุกอย่าง เผลอๆสิ่งที่สมบูรณ์แบบอยู่ตรงหน้าแต่เรามองไม่เห็น ตอนนี้พี่จุ๋มอยากกลับไปเป็นครอบครัวที่แท้จริงและสมบูรณ์